เนี่ย
อุ๊ย
เห็นไหม
โอ้โฮ
ดูดิ
เดี๋ยวน้องมา
เป็นเราเราก็กรี๊ดอ่ะ
ทักทายแบบนี้ไม่ได้นะ
แล้ว
มันแลบลิ้นด้วยอะ
แล้วมันแพร่มออกมาแบบนี้ค่ะ
โอ๊ย แล้วมันอยู่ใกล้กับจุดที่เอามือจับด้วยนะ
ใช่อีกนิดเดียวอ่ะ
เออ
คือ
เออ
ผู้หญิงที่เป็นเจ้าของรถเขาบอกจอดเลยจอดจอดทันทีเจองูถึงแม้ว่ามันจะตัวเล็กก็ตามนะคะแต่มันโผล่มามันอยู่
ครับ <chuckles>
อืม
ตรงใต้แฮนด์รถมอเตอร์ไซค์เธอบอกกรี๊ดเลยแล้วก็จอดริมถนนแจ้งกู้ภัยทีนี้มันมักจะเป็นแบบนี้นะคนเจอเนี่ยพอถึงเจอเนี่ยมันมักจะหายไปพอ
ครับ
ครับ
กู้ภัยมาแอบค่ะไม่ยอมออกมาเลย
อา
สุดท้ายต้องเอาพวกน้ำยาฆ่าแมลงอะค่ะฉีดฉีดเข้าไปตามซอก
ครับ
แล้วมันก็ค่อยๆเลื้อยออกมาหลังจากนั้นกู้ภัยเขาก็จับเอาไว้ได้
อา ครับ
พอพิสูจน์นี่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 ออกมาแล้วเห็นไหมคะอุ้ย
โอ้ โอ้โฮ
ตัวนิดเดียวค่ะเป็นลูกงูสิงไม่มีพิษ
ครับ
โอ้ไปแล้ว
กู้ภัยเขาก็จับใส่ขวดเดี๋ยวเอาไปปล่อยตามแหล่งธรรมชาติโอ้เป็นเราเราก็กรี๊ดอะ
เออ ใช
อาแต่ว่าดูตอนน้องออกมาทักทายดูน่ารักนะ
ตกใจ่เนาะ โผล่มานิดนึงเนี่ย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 
เออแลบลิ้นแลบลิ้นทักทาย
<laughs> ดูน่าเอ็นดูอะแต่
จะว่า จะว่าจ้าเอ๋ก็ไม่ใช่
เออ
ใช่คืองูอะ
นะคะ
คือเห็นทุกตัวนะ อย่าเข้าไปใกล้นะตีว่ามันมีพิษ
ครับ
ใช่
นะเออ
ใช่
ถูก
เออ
คือมันหน้าตาน่ารักไม่เป็นไร
นี่
แต่อย่าเข้าใกล้เลยอะ
ใช่
เออ
ต่อให้ไม่มีพิษก็ไม่โอเคนะ
ค่ะ
ใช่
ครับ ถ้าเจอแบบนี้
ใช่ค่ะ
<chuckles>